คนละครึ่งเฟสสองส่ง SMS วันสุดท้ายวันไหน และถ้าไม่ได้ SMS ทำยังไงถึงจะรู้ว่าได้หรือไม่ได้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองนะฮะ รวมถึงครับมี สาม รูปแบบ SMS ที่คนได้รับ นะฮะว่ามีอะไรบ้างนะมี SMS แบบไหนบ้างนะครับ วันนี้จะมาบอกอย่างละเอียดครับในประเด็นที่เกี่ยวกับ SMS ในโครงการคนละครึ่งที่คุณลงทะเบียนไปในคนละครึ่งเฟสสองในวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ และรวมถึงถ้าเกิดคุณมาดูคลิปนี้ในเวลาอื่นที่เป็นโครงการคนละครึ่งที่เปิดในรอบอื่นด้วยนะครับ ก็สามารถใช้วิธีการวิธีการนี้ได้เหมือนกันครับ โอเค เรามาดูกันเลยครับ ต้องขอบคุณนะฮะ อันนี้เป็นรูปแบบ SMS เนี่ยขอบคุณจากประชาชาตินะครับผม เป็น ข่าวทางประชาชาติ แล้วก็ มีประสบการณ์จากผมเองนะครับ ที่ได้รับปรึกษาจากเพื่อนๆพี่น้องที่เข้ามาถามใน ไลน์ ในใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะ ผมก็ตอบไปก็ขอบคุณทุก คอมเมนต์ด้วยนะครับ ที่เข้ามาถามตอบมาพูดคุยกันนะครับโอเค เรามาลุยกันเลยครับ มาลุยกันถึงทางประชาชาติก่อนนะครับผม เขาจะตอบคำถามในเรื่องของว่า SMS วันสุดท้ายวันไหนนะครับ และก็สามรูปแบบ SMS นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาเนี่ย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าถือเป็นวันสุดท้ายหลังธนาคารกรุงไทยแจ้งผู้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองทั้งสิ้น ห้า ล้านคน และขอให้รอ SMS แจ้งผลลงทะเบียนนะฮะ ภายในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกสาม นะฮะถ้าคุณดูคลิปนี้ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกสาม ก็คือวันสุดท้ายที่คุณจะได้รับ SMS นะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้รับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าทำอย่างไร สำหรับ SMS ที่ผู้ลงทะเบียนจะได้รับมี สาม รูปแบบด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง ก็คือรูปแบบแรก ก็คือขออภัยจำนวนสิทธิ์คงเหลือประจำวันเต็มโปรดลองบทลองใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะครับ นี่คือรูปแบบที่หนึ่งก็คือแบบนี้ นี่นะครับ ขออภัยจำนวนสิทธิ์คงเหลือประจำวันเต็มโปรดลองอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ ถ้าคุณได้ข้อความแบบนี้นะฮะ ก็คือคุณต้องรอลงทะเบียนในรอบถัดไปนะครับ ที่จะเปิดเป็นคนละครึ่งเฟสสองรอบสองนะครับ และอันที่สองรูปแบบก็คือ ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลไม่ถูกต้องโปรดลงทะเบียนใหม่นะครับ อันนี้ก็ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลไม่ถูกต้องโปรดลงทะเบียนใหม่นะครับ ก็คือเป็นข้อความแบบนี้แหละครับ ถ้าคุณได้ข้อความแบบนี้คือมีข้อมูลบางอย่างที่คุณกรอกไปอาจจะไม่ถูกต้องนะ เป็นบัตรประชาชนเป็นนู่นนี่นั่นนะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยคุณจะต้อง เหมือนเดิมครับ คุณก็ต้องไปลงทะเบียนใน รอบต่อไปที่จะเปิดนะ เป็นเฟสสองในรอบต่อไปนะครับ แล้วก็แบบที่สามครับ ก็คือคุณจะได้ได้ได้รับแบบนี้ครับ ได้รับสิทธิ์โดยสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคมนะฮะ สิบสี่ มกราคมผ่านแอปเป๋าตังนะครับผม จริงๆไม่ใช่โดยเริ่มใช้สิทธิ์นะฮะ ตรงนี้โดยใช้สิทธิ์ครั้งแรกก่อนนะฮะ โดยสามารถ ได้รับสิทธิ์โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรก อันนี้พิมพ์ผิดนะครับผม ต้องเป็นโปรดใช้สิทธิ์นะครับ โปรดใช้สิทธิ์ โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ก่อน ไม่ใช่ ไม่ใช่ทาง ไม่ใช่วัน วันที่ สิบสี่ วันแรกนะ โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกก่อนนะครับผม ก็คือ ท่านได้รับสิทธิ์ โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกก่อน สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง นะฮะ สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่านแอปเป๋าตังค์นะครับ ได้รับสิทธิ์นะ ต้องมีท่านด้วย ท่านครับผม อันนี้แต่ข้อ ข้อความจริงๆอ่ะคือแบบนี้นะครับ ไออันบนเนี่ยคือเป็นผมเขียนให้ดูเฉยๆทางประชาชาตินะฮะ แล้วก็ทางผมเขียนดู ท่านได้รับสิทธิ์โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกก่อนวันที่ สิบสี่ มกราคม สองห้าหกสี่ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ นี่ข้างล่างคือข้อ ข้อความที่แท้จริงจะส่งมาแบบนี้ครับ ท่านได้รับสิทธิ์โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกก่อน สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่านแอปเป๋าตังนะ ตรงนี้ตีความง่ายๆครับ ก็คือคุณใช้ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม หกสี่ เลยนะครับ ไม่ใช่ใช้ครั้งแรกวันที่ สิบสี่ มกราคม หกสี่ หรือวันที่ สิบห้า มกราคม หกสี่ นะ ไม่ใช่นะ อย่าตีความผิดนะครับ ตีความง่ายๆเลยคือ คุณเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม หกสี่ นะครับ ตรงนี้คือคุณได้ใช้ได้วันนั้นเลย ถ้าคุณได้แบบนี้คือคุณได้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณได้แบบนี้แบบลงทะเบียนไม่สำเร็จ หรือว่าได้ขออภัยจำนวนสิทธิ์คงเหลือประจำวันเต็มแบบนี้คือคุณต้องลงทะเบียนในรอบต่อไปครับ ทีนี้เนี่ยสาเหตุที่ไม่ผ่านการตรวจสอบจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ผมเคยพูดไว้ละเอียดเลยนะครับ ผมพูดคร่าวๆแล้วกัน แล้วเดี๋ยวคุณไปดูได้ อันแรกคือพิมพ์ชื่อนามสกุลไม่ตรงกับฐานข้อมูลภาครัฐนะฮะ อันที่สองคือหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ตรงกับฐานข้อมูลของภาครัฐ และที่สามวันเดือนปีเกิดไม่ตรงกับฐานข้อมูลของภาครัฐนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านการตรวจสอบก็ยังไม่ ข้อมูลไม่ถูกต้องเนี่ยก็ยังไม่เสียสิทธิ์นะครับ คุณสามารถลงทะเบียนในรอบต่อไปที่จะเปิดเพิ่มได้ครับ โอเคครับ สำหรับตรง ตรงส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ถ้าเกิดคุณได้ข้อความตรงนี้แล้วนะครับ ท่านได้รับสิทธิ์โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกก่อนวันที่ สิบสี่ มกราคม หกสี่ เนี่ยผ่านแอปเป๋าตังเนี่ย ผม ผมก็ยินดีกับคุณด้วยนะฮะ ถ้าผมแนะนำครับให้คุณไปดูคลิปที่ผมทำล่าสุดเลยนะฮะ เป็นคลิปวิธีใช้สิทธิ์ วิธีใช้เงิน สามพันห้าร้อย บาทของโครงการคนละครึ่งเฟสสอง ว่าจะ ใช้อย่างไรนะครับ วิธีใช้ใช้อย่างไร ใช้ที่ไหนอย่างไร ไปดูคลิปนั้นได้ ดูตัวไอด้านบน ดูใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ โอเคครับ แล้วมาตอบคำถามสำหรับคนที่ไม่ได้รับ SMS นะครับ เป็นคำถามที่ผมติดเอาไว้ก็คือ ถ้าไม่ได้รับ SMS เนี่ยทำยังไงถึงจะรู้ว่าได้หรือไม่ได้สิทธิ์นะครับ ตรงนี้ข้อสองเนี่ยผมตอบได้แบบ ถ้าเกิดคุณแบบวันที่ ยี่สิบห้า ไปแล้วนะฮะ หรือว่าเลยไปแล้วเนี่ย แล้วยังไม่ได้รับ SMS อยู่นะฮะ จริงๆเนี่ยก็ลองลองดูแต่ว่าถ้าเกิดวันที่ ยี่สิบห้า เขาบอกว่าทางธนาคารกรุงไทยเขาบอกว่าสุดท้ายครับ แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้อีกครับ ให้คุณไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับ ไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยได้เลย เพราะธนาคารกรุงไทยเนี่ยเขาเป็นคนดูแลเรื่องโครงการคนละครึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจะรู้ข้อมูลของคุณในระบบที่ลงทะเบียน ไม่ว่าจะเป็นในระบบ ดับเบิลยู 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 คนละครึ่ง ดอท คอม หรือว่าในแอปเป๋าตังทางธนาคารกรุงไทยเนี่ยเขามีข้อมูลของคุณอยู่ตรงนั้น ตรงนี้เนี่ยให้คุณไปติดต่อที่ทางธนาคารกรุงไทยได้เลยครับ โอเคนะครับก็สรุปอีกทีนะครับคนละครึ่งเฟสสองเนี่ยส่ง SMS ล่าสุดสุดท้ายวันไหนสุดท้ายคือวันที่ สิบห้า ธันวาคม หกสาม นะครับ แล้วถ้าไม่ได้รับ SMS ทำยังไงก็คือไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยนะครับคุณจะได้รู้ว่าคุณได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ์ธนาคารกรุงไทยจะเป็นคนตอบคุณเพราะธนาคารกรุงไทยเป็นคนทำเว็บคนละครึ่ง ดอท คอม กับแอปเป๋าตังนะครับ แล้วก็สามรูปแบบ SMS ที่คนได้รับนะครับผม อันนี้ก็คือเรามีการตีความนะครับอ่าก็คือตีความด้วยคือในคลิปนี้ผมตีความให้ดูเลยนะครับว่าตีความเป็นอย่างไร อันแรกนะครับก็คือ SMS แรกขออภัยจำนวนสิทธิ์คงเหลือประจำวันเต็มอันนี้ก็คือคุณไปลงทะเบียนตอนที่ เขา สิทธิ์เต็มแล้วครับคือห้าล้านคนแล้วคุณก็เลยได้ข้อความนี้นะครับอ่าตรงนี้คุณก็ลงลงทะเบียนในรอบต่อไปนะครับในคนละครึ่งเฟสสองรอบต่อไปรอบสองนะครับ นะแล้วอันนี้ก็มีเขียนว่าลองอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับถ้าคุณเห็น นี่นี่เห็นไหมลองอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะครับอ่าก็คือนั่นแหละครับอันที่สองคือลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลไม่ถูกต้องตรงนี้คือคุณกรอก ข้อมูล อะไรบางอย่างผิดนะครับเนี่ยบทลงทะเบียนใหม่คือคุณกรอกข้อมูลไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ของคุณเนี่ยนะครับผิดไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนเบอร์โทรศัพท์นะฮะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เบอร์โทรศัพท์ไม่เกี่ยวเท่าไหร่สำคัญที่ที่คุณให้กับทะเบียนราษฎร์นะครับอันนั้นสำคัญเพราะเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่กับ โอ ที พี อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล ชื่อคุณวันเกิดคุณอย่างเงี้ยครับตรงนี้ผมมีคลิปบอกเอาไว้ครับว่าสาเหตุทำไมคนถึงไม่ลงทะเบียนแล้วไม่สำเร็จเนี่ย หรือว่าติดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ถึง สี่จุดเก้า แสนคนคุณไปดูคลิปนั้นได้ดูตัวไอด้านบนดูใต้คอมเมนต์ด้านล่างครับอ่าแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งครับก็คือท่านได้รับสิทธิ์โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกก่อนนะฮะ ในแอปเป๋าตังนะครับ ตรงนี้ก็ที่ผมบอกตีความไม่ง่ายเลยคือคุณถ้าคุณได้รับเนี่ยคุณได้สิทธิ์ สามพันห้าร้อย บาทชัวร์นะครับได้แล้วแน่ๆแต่คุณต้องใช้สิทธิ์นะฮะภายในวันที่สิบสี่ มกราคมหกสี่นะครับก็คือเปิดวาวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่เนี่ยคุณต้องใช้ภายในวันนี้ครั้งหนึ่งก่อนเพื่อให้คุณจะได้ไม่เสียสิทธิ์นะครับที่ผมบอกไปดูคลิปนั้นที่ผมบอกครับไปดูคลิปนั้นได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คุณใช้ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมหกสี่เลยนะครับไม่ใช่ใช้วันแรกวันที่สิบสี่หรือวันที่สิบห้ามกราคมหกสี่นะครับใช้ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมหกสี่เปิดมาปุ๊บหนึ่งมกราคมหกสี่ปีใหม่ปุ๊บคุณก็ใช้ได้เลยนะครับโอเคนี่ก็ตีความให้คุณเห็นแบบนี้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับสาเหตุไม่ผ่านการตรวจสอบตรงนี้ก็บอกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปดูคลิปตรงที่ผมแนะนำได้ครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับเพียงเท่านี้ครับถ้าคุณไม่เข้าใจตรงไหนอยากให้ผมบอกเรื่องอะไรนะฮะบอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้หรือว่าจะกดที่ชื่อคลิปนี้และแอดไลน์ผมนะฮะตรงนั้นจะมีให้แอดไลน์แอดไลน์เสร็จส่งคำถามส่งปัญหาส่งสิ่งที่คุณอยากรู้เนี่ยมาให้ผมได้สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอบคุณทุกคนอย่างสุดซึ้งและเหมือนเดิมครับผมรักคุณมากๆเลยนะครับดูแลตัวเองดูแลสุขภาพดูแลคนที่คุณรักด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ